สวัสดีคนวันอังคารค่ะ ดวงรายสัปดาห์วันนี้อาจารย์ใช้ไพ่ออราเคิลนะออราเคิลชุดแสงสุขนะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรสัปดาห์นี้ 9-15 สวัสดีปีใหม่ไทยคุณแม่ดูแลใส่ใจเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริมพระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จและสัญลักษณ์ของไพ่คนช่วยเหลือเกื้อกูลองค์หลวงปู่สุขคอยปกป้องคุ้มครองเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆสำหรับคนวันอังคาร เงินงานชีวิตคู่ชีวิตรักความสุขความสำเร็จมาเต็มเพราะอะไรไพ่พระพิฆเนศขึ้นสัญลักษณ์ของไพ่พระพิฆเนศเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือไหว้ขอพรพระพิฆเนศงานสำเร็จสมหวังดังใจผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมมีคนอุ้มชูนะ การงานช่วงนี้เป็นจังหวะขาขึ้นผู้ใหญ่เมตตาผู้ใหญ่อุปถัมภ์แล้วทำอะไรก็สำเร็จมีโอกาสเติบโตใครจะแข่งขันใครจะสอบใครจะบรรจุใครรอคอยอะไรบางอย่างหรือใครจะเข้าวงการการแสดงศิลปะต่างๆศาสตร์ศิลป์ต่างๆช่างต่างๆโดดเด่น มีคนให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์จำไว้นะถ้าไม่รู้ต้องถามอย่าเงียบปากนะปากเนี่ยใช้ให้มันเป็นประโยชน์มันก็เกิดประโยชน์เห็นไหมเวลาที่เราสับสนเวลาที่เราหลงทางมีคนให้คำแนะนำที่ดีที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นงานดีประสบความสำเร็จก้าวหน้าธุรกิจกิจการก็มีช่องทางมีทางแก้มีทางออกนะใครอยากได้พระพิฆเนศอาจารย์มีเป็นจี้เป็นองค์เด้อตอนนี้เหลือ2 4 6เหลือทั้งหมด6องค์นะสำหรับพระพิฆเนศเห็นไหมไพ่พระพิฆเนศขึ้นมากลางดวงชะตาพระพิฆเนศเป็นจี้ห้อยคอ1เหรียญมี2ด้านนะคะ1เหรียญมี2ด้านชุดนี้199 บาทอาจารย์จัดส่งให้ฟรีนะคะสำหรับเรื่องของความรักความรักคนมีคู่ใครอยากมีลูกมีบุตร วางแผนอนาคตร่วมกันการตั้งท้องตั้งครรภ์การมีลูกมีบุตรหรือคนที่มีลูกมีบุตรแล้วช่วงนี้เวลาส่วนใหญ่จะใส่ใจและโฟกัสไปกับเรื่องลูกเรื่องของครอบครัวความรักช่วงนี้ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่เพราะว่ามัวแต่ยุ่งเหยิงกับเด็กๆแต่ถ้าใครตั้งใจจะมีลูกช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีนะส่วนคนที่โสดคนโสดดีไหมจริงๆอาจารย์มองว่าแฟนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นต่างชาติต่างภาษานะถ้าได้เจอใครช่วงนี้ส่วนใหญ่จะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษาสจวตนักบินไกด์มัคคุเทศก์แบบนั้นก็ได้หรือจะมองว่าเป็นคนในเครื่องแบบตำรวจทหารก็ได้เช่นกันคุยกันไปไม่ต้องรีบความรักเนี่ยใจเย็นๆแล้วจะเป็นประโยชน์สัปดาห์นี้อะไรก็ราบรื่นค่อนข้างที่จะราบรื่นเพราะว่า มันไม่มีศัตรูหมู่มารอะไรใดๆ แล้วเหมือนองค์เทพท่านก็เห็นนะว่าคุณเองก็ตั้งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ติดขัดในสัปดาห์นี้จะราบรื่น ส่วนการเงินถามว่าแย่ไหม อาจารย์ว่าไม่แย่ เพราะมีดวงอุปถัมภ์ ใครเดือดร้อนติดขัด ใครมีปัญหาทางการเงินผู้ใหญ่ช่วยเหลือเกื้อกูล ให้หยิบให้ยืม หรือมีดวงอุปถัมภ์คือได้มาฟรีๆ หรือมีคนชี้แนะแนวทาง ชี้ช่องทางทำมาหากิน ช่วยให้เราได้เงินได้งานได้ผลประโยชน์ หรือมีไอเดียอะไรบางอย่างเกิดขึ้น จริงๆ ช่วงนี้อาชีพที่เกี่ยวกับมัคคุเทศก์อาชีพที่เกี่ยวกับการเดินทาง อาชีพที่เกี่ยวกับการต่างประเทศ รวมไปถึงงานศิลปะ ทุกสิ่งทุกอย่างจะสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ เลขเด่นเลขมงคลนะ 1 4 6 บ้านใครอยู่ใกล้วัดหลวงปู่สุข หรือแถวนั้นแถวไหนมีหลวงปู่ชื่อหลวงปู่สุขก็ลองไปไหว้ดู ส่วนพระพิฆเนศใครอยากได้ก็ทักแชทมาหรือใครอยากจะไปไหว้องค์พระพิฆเนศก็หาไหว้ได้ใกล้ๆ สุขภาพถามว่าแย่ไหม อาจารย์มองว่าไม่แย่ แต่ช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิด จะมี feel ขี้งอน จะมี feel ขี้น้อย ขี้น้อยใจทำอะไรก็ต้องได้ดั่งใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีคนวันอังคารช่วงนี้จะเหมือนลูกคุณหนูคุณนาย จะต้องมีคน spoil จะต้องมีคนตามใจ สำหรับเรื่องของโชคลาภอาจารย์แนะนำเป็น 3 องค์นี้ <coughs> 3 พระอรหันต์พระศิวลี พระอุปคุตแล้วก็พระสังกัจจาย เสริมดวงนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะทุกคน ใครจัดชุดนี้ไปอาจารย์แถมพยันพ่อปู่ศรีสุทโธให้ 239 บาทส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทาง ส่วนจี้พระพิฆเนศใครสนใจก็ทักแชทมาได้เอาไว้ห้อยคออย่างนี้นะ อธิษฐานทุกวัน ดวงมันไม่ดี แต่เราแก้ได้ เศรษฐกิจมันไม่ดีเนี่ยแก้ยาก แต่ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี แต่ดวงเราดีอย่างน้อยก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันราบรื่นขึ้น เพราะฉะนั้นเครื่องรางของขลังเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เป็นที่พึ่งทางใจให้เราสบายใจมากขึ้น พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย พระพิฆเนศแนะนำตามนี้ แก้กรรมสัปดาห์นี้ จำไว้นะ สิ่งที่ดีที่สุดคือบิดามารดา ปีใหม่พอดีถือโอกาสไหว้พ่อไหว้แม่ ล้างมือล้างเท้าขอขมา เอากระเช้าเอาอะไรไปไหว้ท่าน เป็นการแก้กรรม บำรุงบิดามารดา แล้วคนวันอังคารจะเจริญรุ่งเรือง ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ